จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนางเอกหนังฮอลลีวูดพันล้าน แท้จริงแล้วเธอเป็นแค่ AI ในคอมพิวเตอร์ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าซิโมน และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ความลับที่นางเอกสาวชื่อดังนั้นเป็น AI จะแตกหรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับวิกเตอร์ ผู้กำกับหนังชื่อยังไม่ค่อยดังแห่งฮอลลีวูดเขากำลังไล่ล่าความสำเร็จถึงแม้อายุจะเยอะแล้วก็ตาม วันนี้วิกเตอร์ก็ต้องปวดหัวเมื่อได้เจอกับอินิโคล่านางเอกสาวชื่อดังแถวหน้าที่ดังแล้วก็ลืมตัววัวลืมตีน จูจี้จุกจิกเรื่องเยอะเป็นที่หนึ่งรถ trailer ที่เอาไว้พักนักแสดงรถคันเล็กกับชาวบ้านเขาก็ไม่ยอม วิกเตอร์ก็พยายามอธิบายว่ารถมึงไม่ได้เล็กยางมันแค่แบน แต่ดูเหมือนอีนางเอกสาวก็จะไม่ยอมแล้วก็บอกว่าเธอจะไม่เล่นหนัง วิกเตอร์ก็โมโหบอกมึงไม่เล่นกูก็ไม่ง้อไปไหนก็ไปเลยไป ต่อมาพวกนายทุนก็มาเปิดหนังดูที่ถ่ายจนเกือบจะเสร็จแล้ว พวกนั้นก็บอกให้วิกเตอร์นั้นกลับไปง้อเธอหน่อย แต่วิกเตอร์ผู้กำกับหัวรั้นของเราก็ไม่ยอม พร้อมยืนยันว่าเราจะหานางเอกคนใหม่มาเล่น ตอนนั้นเองเอเลนผู้ที่เป็นทั้งภรรยาเก่าที่หย่าร้างไปแล้วของเขา และยังเป็นผู้ควบคุมการผลิตหนังเรื่องนี้ ก็มาขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว เธอนั้นอยากจะให้วิกเตอร์นั้นลดทิฐิในตัวเองลงหน่อย เพราะดูเหมือนว่ายุครุ่งโรจน์ของเขานั้นมันจะผ่านมาแล้ว หนัง3เรื่องสุดท้ายที่วิกเตอร์กำกับก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง แถมยังโดนนักวิจารณ์ด่า จนแทบจะไม่มีดาราคนไหนอยากจะร่วมงานกับเขาอีกแล้ว วิกเตอร์กับเอเลนนั้นมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ที่มีชื่อว่าน้องเลนนี่ ผู้เป็นลูกสาวที่น่ารักพร้อมจะให้กำลังใจพ่อของเธออยู่เสมอ คืนนั้นระหว่างที่วิกเตอร์กำลังเก็บข้าวของของเขาเพื่อจะกลับไปเลียแผลใจที่บ้าน ก็ดูเหมือนจะมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งท่าทางไม่เต็มบาทน่ากลัวชะมัด เดินเข้ามาบอกว่าวิกเตอร์นี่กูเองจำกูได้ไหมกูทำสำเร็จแล้ว วิกเตอร์คิดในใจใส่หมวกใส่แว่นขนาดนี้กูคงจำมึงได้หรอกอีเวรวิกเตอร์กลัวเกือบจะเรียกตำรวจแต่ชายคนนั้นก็บอกว่าช้าก่อนท่านจอมยุทธนี่ฉันเองฉันชื่อว่าแฮงค์ทั้งคู่เคยเจอกันในงานสัมมนา ในหัวข้ออนาคตของโลกภาพยนตร์ ถึงแม้วิกเตอร์จะจำเขาไม่ได้ แต่แฮงค์ก็บอกว่าเขาชื่นชมในตัวของวิกเตอร์มาก เขาใช้เวลาตลอด 8 ปีที่ผ่านมา สร้างบางอย่างขึ้นในคอมพิวเตอร์ นั่งอยู่หน้าคอมตลอด 8 ปีจนตากูบอดไปข้างหนึ่งแล้วนี่ ด้วยสิ่งที่เขาสร้างขึ้นและวิสัยทัศน์ในการกำกับภาพยนตร์ของวิกเตอร์ แฮงค์มั่นใจว่าเราจะสามารถสร้างสิ่งใหม่ให้กับโลกภาพยนตร์ แต่วิกเตอร์ก็บอกว่า sorry ตอนนี้ชีวิตกูบอจีเส้นทางผู้กำกับของกูก็ริบหรี่เต็มทีวิกเตอร์บอกกับแฮงค์ว่าเขาจะติดต่อกลับไป หลายวันต่อมาขณะที่วิกเตอร์กำลังไล่โทรหาโมเดลลิ่งเพื่อหานางเอกหน้าใหม่ทั้งเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ไม่มีเบอร์ แต่ก็ดูเหมือนจะโดนทุกคนนั้นปฏิเสธ ตอนนั้นก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาเคาะประตูบ้าน วิกเตอร์ก็นึกว่าเจ้าหนี้มาทวงหนี้ก็รีบวิ่งหนีออกมา แต่ชายคนนั้นก็ตะโกนบอกว่ากูไม่ใช่เจ้าหนี้กูเป็นผู้จัดการมรดก เขาเป็นตัวแทนของแฮงค์ชายหนุ่มแปลกหน้าที่วิกเตอร์เจอเมื่อวันก่อน ความปรารถนาสุดท้ายก่อนตายของเขา ก็คือเอาฮาร์ดดิสก์ตัวนี้มาให้วิกเตอร์ ตกดึกคืนนั้นวิกเตอร์ก็จัดการเอาไปเปิดดู เปิดโปรแกรมขึ้นมามันก็มีชื่อว่า The Simulation 1 และดูเหมือนว่าสิ่งที่แฮงค์นั้นได้สร้างขึ้นมา ก็จะเป็นสาวสวยเสมือนจริงที่อยู่ในโลกของ AI 9 เดือนต่อมาหนังของวิกเตอร์ก็ได้ทำการแก้ไขและฉายบนโรงภาพยนตร์ท่ามกลางความหวาดกลัวว่าผลงานกูจะออกมาเป็นยังไง อีกใจหนึ่งวิกเตอร์ก็กลัวว่าคนอื่นจะจับได้ ว่านางเอกหนังที่เขาเอามาเล่นนั้นมันไม่มีตัวตน แต่แล้วดูเหมือนปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นกับเขา หลังจากหนังจบเหล่านักวิจารณ์ก็มาชื่นชมในตัวของเขาเป็นอย่างมาก ทั้งตัวบทหนังและดารานำหญิงคนใหม่ ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแถมยังเล่นดีตีบทแตกแทบจะแหกจอออกมาเล่นให้ดูตรงหน้า หลังจากนั้นชื่อเสียงของดาราสาว AI อย่างซิโมนก็ดังกระฉ่อนไปทั่วโลกพร้อมกับรายได้หนังที่ทำอย่างถล่มทลายทำให้วิกเตอร์นั้นกลับมาเป็นผู้กำกับมือทองอีกครั้ง เขาจะไปที่ไหนก็มีแต่แฟนคลับที่มารอรับสาวซิโมน วิกเตอร์ก็ได้แต่อ้างว่าเธอเป็นคนโลกส่วนตัวสูง จากนั้นวิกเตอร์ก็มาที่โรงถ่ายหนังของเขา ที่ดูเหมือนว่าเขาจะสั่งคุณรปภว่า ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ห้ามเข้าออกโรงถ่ายแห่งนี้ และแล้วเราก็จะเห็นว่าด้านในข้าวของสำหรับการถ่ายหนังนี่ไม่ได้มีอะไรเลย มีเพียงแต่คอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ของเขาที่สามารถใช้ในการเลียนแบบท่าทาง แถมยังสามารถปรับแต่งสีหน้าและอารมณ์ โดยอ้างอิงมาจากดาราสาวฮอลลีวูดคนอื่นๆมากมาย เรียกว่าเอาส่วนที่ดีที่สุดของแต่ละคนมารวมไว้ในตัวเธอ และเนื่องจากแฮงค์ได้ตายจากไป ความลับเรื่องซีโมนก็จะมีแต่วิกเตอร์คนเดียวเท่านั้นที่รู้ ต่อมาในงานแถลงข่าว นักข่าวทุกคนก็ต่างมารอพบสาวซิโมน แต่วิกเตอร์ก็เขียนจดหมายปลอมๆขึ้น และบอกว่าเขาขออ่านเป็นตัวแทนของเธอ แต่ดูเหมือนพี่นักข่าวคนนี้ก็จะเริ่มสงสัยว่ามีอะไรแปลกๆ และพยายามจะหาความจริงเกี่ยวกับสาวซิโมนให้จงได้ และดูเหมือนหลังจากนั้นชีวิตที่เคยปกติสุขของวิกเตอร์ก็จะถูกลายล้อมด้วยพวกนักข่าวปาปารัสซี่ วิกเตอร์ก็เลยต้องรีบเอาน้องเลนนี่ไปส่งกลับคืนแม่ ที่บ้านของเอเลนทั้งคู่ก็ได้คุยกันถึงหนังเรื่องใหม่ของซิโมน เอเลนพยายามจะถามเขาเรื่องจะให้ช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าเธอวันไหน ไหนจะเรื่อง fitting ชุด แต่วิกเตอร์ก็บอกว่าไม่ต้องห่วง ทุกเรื่องเขาจะเป็นคนจัดการเอง เอเลนก็รู้สึกสงสัยอีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงผัวเก่า กลัวว่าผัวจะโดนนางเอกใหม่นั้นหลอกใช้ เพราะว่าเธอไม่รู้ว่าซิโมนนั้นเป็น AI นั่นเอง วันต่อมาก็มีการประชุมหนังเรื่องใหม่ วิกเตอร์ก็ใช้เสียงของซิโมนที่อัดไว้มาเปิดในลำโพง แล้วเขาก็รีบขอตัวขับรถกลับไปที่ห้องส่ง เพื่อใช้เครื่องแปลงเสียงคุยกับเหล่านักแสดงและทีมงาน พวกทีมงานก็ตื่นเต้นใหญ่นึกว่าได้คุยกับนางเอกสาวร้อยล้าน หลังจากนั้นวิกเตอร์ก็เริ่มทำหนังใหม่ของเขา โดยที่ตอนแรกเหล่านักแสดงก็จะถูกถ่ายโดยที่ไม่มีสาวซิโมน จากนั้นวิกเตอร์ก็จะมาทำการ copy paste ลงไปแหมง่ายอย่างกะตัดแปะ จะเสกน้ำตาของเธอให้ไหลก็ง่ายเพียงปลายนิ้วกด ไม่ต้องไปเรียน acting ให้เมื่อยตีน และเนื่องจากตอนนี้ชื่อเสียงของเธอจะดังกันไปใหญ่ ถ้าให้ปรากฏตัวในหน้าจอหนังอย่างเดียวก็ดูเหมือนจะน้อยเกินไป วิกเตอร์ก็เลยวางแผนไปขอเช็คอินในโรงแรมแล้วก็บอกพนักงานว่าห้ามใครไปรบกวนเพราะว่าเขาจะพาดาราสาวชื่อดังอย่างซีโมนมาพักแต่พอคอยหลังอีพนักงานก็รีบโทรบอกนักข่าววิกเตอร์ที่รู้อยู่แล้วก็รีบจัดฉากภายในห้องเอาชุดชั้นในผู้หญิงมาโยนใส่ไว้ไหนจะน้ำหอมแล้วก็รอยลิปสติกแถมด้วยเศษผมปลอมๆจากวิกผมก็เอามาตัดโรยไว้ตนทั่วเหล่านักข่าวที่มารอทำข่าวอยู่ด้านล่างก็ได้แต่เห็นเงาของสาวที่อยู่ในห้องโดยที่ไม่รู้เลยว่าอีวิกเตอร์มันเอาตุ๊กตาบาร์บี้มาทำหนังตะลุงให้มึงดูปิดท้ายด้วยการที่เขาจ้างเลขาสาวให้ปลอมตัวคลุมหน้าคลุมตานึกว่าเป็นสาวซิโมนวิ่งขึ้นรถไปอย่างรวดเร็วหลอกให้ทุกคนนึกว่าเธอนั้นมีตัวตนหลังจากวิกเตอร์นั้นกลับไปนักข่าวก็มาขอเช็คอินโรงแรมห้องต่อโดยที่ไม่ต้องทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นพวกเขาไล่เก็บชุดชั้นในสบู่และก็แปรงสีฟันเพื่อเอาไปตรวจ DNA แต่ดูเหมือนสำนักข่าวนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยของทุกอย่างที่เก็บมาจากโรงแรมก็ดูเหมือนจะมีแต่รอยนิ้วมือของวิกเตอร์วันต่อมาเหล่านายทุนก็จะบุกเข้าไปในโรงถ่ายวิกเตอร์ก็ห้ามไว้ไม่ทันพวกเขาก็เลยบุกเข้ามาได้สำเร็จแต่ก็ต้องพบว่าทั้งโรงถ่ายนั้นมีคอมพิวเตอร์อยู่แค่เครื่องเดียวพวกเขาก็ถามว่านี่คืออะไรวิกเตอร์ก็เลยต้องโกหกว่าซิโมนนั้นเป็นพวกติดคอมพิวเตอร์แล้วก็กลัวการออกไปที่สาธารณะเป็นอย่างมากไหนจะเหล่าเชื้อโรคที่เธอนั้นเป็นคนแพ้ง่ายเหล่านายทุนก็ถามเขาว่าแล้วอย่างนี้เราจะทำการโปรโมทหนังได้ยังไงวิกเตอร์ก็สัญญาว่าเขาจะให้เธอไปออกรายการสดแต่ต้องเป็นการสัมภาษณ์ผ่านทางหน้าจอเท่านั้นหลายวันต่อมาก็มีการสัมภาษณ์ผ่านรายการทีวีซึ่งวิกเตอร์ก็ใช้ตัวเขาเองนี่แหละที่ให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มันก๊อปปี้ท่าทางแล้วก็จัดฉากหลังให้เธอไปนั่งอยู่กลางทะเลทรายอีนักข่าวที่ตามสืบเรื่องของเธออยู่ก็คุ้นๆว่าฉากหลังนี้เขารู้ว่าอยู่ที่ไหนทั้งคู่ก็เลยรีบขับรถมุ่งตรงไปที่นั่นแต่ดูเหมือนพอไปถึงที่สถานที่ก็จะไม่เจอตัวเธอหลังจากนั้นวิกเตอร์ก็ใช้อุบายนี้ในการให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆไหนจะการตัดต่อภาพรับงานพรีเซนเตอร์จนวิกเตอร์นั้นรวยเละรับเงินอยู่คนเดียวเอาไปออกเรือยอชต์มาวิ่งมันซะเลยแต่ดูเหมือนว่าอีพวกนักข่าวมันก็ยังไม่ยอมรามือมันมาขู่วิกเตอร์ว่าพวกมันนั้นไปสืบมาแล้วว่าวิกเตอร์นั้นเป็นคนรับเงินแทนเธอหมดทุกช่องทางพวกมันสงสัยว่าวิกเตอร์จะใช้ยาเสพติดหรือการสะกดจิตในการควบคุมตัวเธอตราบใดที่มันยังไม่เห็นซีโมนตัวเป็นๆมันก็ยังจะไม่ยอมรามือและจะเอาเรื่องนี้ไปทำข่าววิกเตอร์ก็บอกอยากเห็นตัวเป็นๆใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจัดให้วิกเตอร์ก็เลยจัดการไปจัดงาน meet and greet จัดขึ้นที่สนามกีฬาใหญ่คนก็มาเป็นหมื่นๆแล้วเขาก็ใช้การฉายภาพโฮโลแกรมล้ำๆผู้คนมองจากระยะไกลก็ไม่รู้หรอกว่าเธอเป็นภาพโฮโลแกรมอีกทั้งยังทำการถ่ายทอดสดออกไปทั่วโลกญี่ปุ่นอินเดียอียิปต์เฮียก็ไม่เว้นเรียกว่าตอนนี้เธอเป็นนางเอกสาวที่ดังที่สุดในโลกก็พูดได้และจากการที่ดูเหมือนเอเลนจะสนใจแต่เรื่องของวิกเตอร์ทำให้ตอนนี้เธอมีปัญหาแล้วก็ต้องเลิกกับแฟนหนุ่มลูกสาวผู้หวังดีก็อยากจะให้พ่อคืนดีกับแม่แต่เธอก็บอกว่าแม่นึกว่าพ่อนั้นกำลังเดทอยู่กับซิมอนวิกเตอร์ก็บอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อจะจัดการเองวิกเตอร์ก็เอาหุ่นลองเสื้อใส่วิกแล้วก็ขับรถไปประกบสาวเอเลนโทรศัพท์หาเธอใช้โปรแกรมแปลงเสียงบอกว่าเป็นสาวซิมอนเพื่อจะอธิบายว่าระหว่างเธอกับวิกเตอร์นั้นไม่มีอะไรกันกูละไม่เข้าใจทำไมมึงต้องลำบากขนาดนี้ต่อมาที่งานประกาศรางวัลและแน่นอนรางวัลนักแสดงนำหญิงก็ตกเป็นของสาวซิโมนวิกเตอร์ก็ทำการอัดวิดีโอขอบคุณไว้ล่วงหน้าแต่ดูเหมือนในวิดีโอ นั้นเขาจะทำการพูดขอบคุณทุกคนแต่ลืมขอบคุณตัวเองนั่นก็คือวิกเตอร์ดูเหมือนว่าตอนนี้วิกเตอร์จะเริ่มสับสนที่ต้องแบกรับคำโกหกไว้เพียงคนเดียวต่อมานางเอกสาวที่เคยเหวี่ยงใส่เขาอย่างนิโคล่าก็มาขอโทษวิกเตอร์แล้วก็บอกว่าเธอพร้อมจะทำงานกับเขาอีกครั้งแต่ดูเหมือนตอนนี้เขาจะไม่ต้องการเธอแล้ววิกเตอร์มีชื่อเสียงเงินทองซื้อรถสปอร์ตคันใหม่ให้ลูกสาวแต่เธอก็บอกว่าเธอไม่อยากได้สิ่งที่เธออยากได้นั่นก็คือพ่อคนเก่าที่มีชีวิตชีวาของเธอเช้าวันต่อมาเอเลนก็มาหาวิกเตอร์ที่บ้านวิกเตอร์ก็บอกว่าเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับเธอตอนแรกเอเลนก็ดีใจแต่อีกใจหนึ่งเธอก็กลัวว่าซิโมนนั้นจะโกรธแม้วิกเตอร์พยายามจะอธิบายว่าซิโมนนั้นไม่มีตัวตนแต่ดูเหมือนเธอก็จะไม่เชื่อวิกเตอร์บอกว่าเขานั้นเป็นคนสร้างซิโมนขึ้นมาเองแต่เอเลนก็บอกว่าเขาไม่ได้สร้างเธอซิโมนต่างหากที่เป็นคนสร้างเขาวิกเตอร์ก็เริ่มโกรธสาว AI อย่างซิโมนทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเธอไม่มีตัวตนวิกเตอร์สร้างหนังขึ้นมาอีกเรื่องเพื่อทำลายภาพลักษณ์อันสวยงามของสาวซิโมนให้เธอเล่นบทไปแย่งข้าวหมูแดกเป็นที่น่าสะอิดสะเอียนของผู้ชมแต่แล้วเมื่อหนังจบเธอกลับได้รับเสียงตบมือในการกล้าแสดงออกในทุกบทบาทของเธอวิกเตอร์ก็งงอะไรก็เอามึงไม่ลงแล้วเวลานี้ให้สัมภาษณ์ทางทีวีก็ทำทีว่าเป็นสาวขี้ยาพูดตรงแต่ดูเหมือนก็ยิ่งกลับทำให้คนนั้นชอบเธอขึ้นไปอีกจนสาวซีโมนนั้นได้ขึ้นปกนิตยสารไทม์และได้รับเลือกเป็นบุคคลแห่งปีวิกเตอร์ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาเลยไปไหว้หลุมศพของแฮงค์และดูเหมือนที่นั่นเขาก็จะได้ไอเดียอะไรบางอย่างเขากลับมาที่โรงถ่ายและจัดการบอกลาซิโมนและนำฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดใส่หีบขึ้นเรือเขาตั้งใจที่จะทำลายเธอทิ้งวิกเตอร์เอาหีบที่ใส่ฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดไปทิ้งไว้ที่กลางทะเลไม่นานหลังจากนั้นวิกเตอร์ก็ออกมาแถลงข่าวว่าดาราสาวชื่อดังได้จากไปอย่างกระทันหันด้วยไวรัสหายากพิธีศพปลอมๆนั้นถูกจัดขึ้นท่ามกลางความเสียใจของเหล่าแฟนคลับแต่ดูเหมือนขณะที่จะเอาโลงของสาวซิโมนใส่เข้าไปในหลุมศพตอนนั้นเองก็มีตำรวจสายสืบออกมาแสดงตัวจับวิกเตอร์พวกเขาเปิดโลงดูก็ไม่พบศพของสาวซิโมนวิกเตอร์ต้องสงสัยว่าฆ่าสาวซิโมนเขาถูกสอบสวนวิกเตอร์ก็พยายามบอกความจริงว่าซิโมนนั้นไม่ใช่คนแต่เธอเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ชื่อซิโมนก็มาจาก Simulator One แค่นี้ยังดูไม่ออกแต่ก็ยังมีภาพหลักฐานกล้องวงจรปิดขณะที่วิกเตอร์ลากหีบฮาร์ดดิสก์ขึ้นเรือวิกเตอร์ก็บอกนั่นไม่ใช่ร่างของเธอมันเป็นฮาร์ดดิสก์ที่เขาเก็บไว้ในนั้นตำรวจก็ไปทำการงมหีบขึ้นมาแต่ดูเหมือนหีบที่ถูกทิ้งลงไปก็จะเกิดเปิดออกจนเหล่าฮาร์ดดิสก์นั้นได้จมหายในทะเลไปแล้ววิกเตอร์ก็เลยไม่มีหลักฐานความบริสุทธิ์เพราะร่างของสาวซิโมนอาจจะถูกฉลามแถวนั้นแดกไปหมดแล้วก็เป็นได้ทางด้านเอเลนและลูกสาวของเขาเลนนี่ก็ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าพ่อของเธอจะเป็นฆาตกรทั้งคู่ก็ได้เข้าไปดูในโรงถ่ายอีกครั้งและแล้วตอนนั้นน้องเลนนี่ก็ได้ไปเจอกับแผ่นโปรแกรมของสาวซิโมนอีกแผ่นหนึ่งที่วิกเตอร์ลืมไว้ในเครื่องและแล้วดูเหมือนทั้งคู่ก็จะได้รู้ความจริงขณะที่วิกเตอร์กำลังถอดใจและยอมรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับเขาตำรวจก็ได้มาเปิดทีวีให้เขาดูข่าวด่วนและได้เห็นว่าสาวซิโมนนั้นยังมีชีวิตอยู่วิกเตอร์ก็เลยรอดพ้นจากความผิดทุกกระทงและคนที่มารอรับเขานั่นก็คือลูกเมียของเขานั่นเองเอเลนบอกวิกเตอร์ว่าเขาไม่ต้องเก็บเรื่องทั้งหมดนี้ไว้เป็นความลับแต่เพียงคนเดียวพวกเราจะทำทั้งหมดด้วยกันสุดท้ายทั้ง3คนพ่อแม่ลูกก็ได้ร่วมมือกันโดยที่เบื้องหน้าวิกเตอร์ก็ยังต้องเล่นละครบทนี้ของเขาต่อไป โดยที่เบื้องหลังเขาไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะว่ามีลูกเมียของเขาคอยอยู่ข้างๆ และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องซิโมน ถึงแม้ว่าหนังจะสร้างมา 20 กว่าปีแล้ว แต่ดูเหมือนเทคโนโลยีในสมัยนี้ ก็อาจจะทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบในหนังเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อย่างที่เราเห็นกันว่า AI สมัยนี้มันฉลาดขนาดไหน อีกหน่อยเราคงเดาไม่ออกว่าไหนของจริงอันไหน AI สำหรับภาพยนตร์เรื่องซิโมน ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2002 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.1 คะแนน ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะ donate เป็นค่าน้ำค่าขนมก็สแกน QR Code ที่อยู่ด้านล่าง แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมิสันโตมีโหสาเตาริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาเตาโรหาวมีรังระเกตาตังโรหาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ